นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชามรบุปะอติติตังอหังบูชามิพุทธาเปิดธรรมะเปิดสังฆะเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธยะด้วยบารมีพ่อปู่แม่ย่าด้วยบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์จงมาบาดลบันดาล ให้เศรษฐีใจบุญให้นายทุนใจดีมาซื้อที่ของอาโยมนี่เด้อ อ้าวหากว่าเจ้าที่เจ้าทางเจ้ารักขังษาเจ้าบ้านเจ้าช่องเขตสถานียังห่วงที่ดินอยู่ ก็ขอให้อย่าได้ห่วงแล้ว เพราะว่าตอนนี้คนเป็นลูกกำลังจะขายออก เพราะเพื่อที่จะได้ หมุนธุรกิจหมุนต่อ หากว่าบุญบุญกุศลและบารมียังสัมพันธ์กันก็ขอให้ มีเศรษฐีใจบุญนายทุนใจดีมาซื้อที่ของคนนี้เด้ออ้าวพระอาจารย์เบิกที่เบิกทางให้แล้วขอให้ได้ขายไวๆนะบ่ได้ขายบ่ยอมเด้เพราะว่าลูกหลานเขาก็จะได้เอาเงินไปเทสธุรกิจอย่างอื่นเด้อ อิติอ้าวเปิดที่เปิดทางให้แล้ว ตอนนี้เรามาทำพิธีอธิษฐานจิต ขายที่อยู่ที่สปปลาว เออก็มาทำพิธีขายที่ให้เขาอ่าขายเท่าไหร่เนี่ยฮะ
ห้าล้านสอง
ล้านสองดอลลาร์นะ
ห้าสองห้าล้านสองดอลลาร์
เออ ฮะ
ห้าล้านสอง
ล้านสอง
ล้านสองโดย
เออหนึ่งล้านสองแสนดอลลาร์อ่าก็ถ้าใครอยากจะซื้อก็ซื้อได้นะหนึ่งล้านสองแสนดอลลาร์ก็ประมาณสามสี่สิบล้านเนาะ เออขอให้ได้สมหวังสมปรารถนานะบ่ได้ขายบ่ยอมดิ
โดยบ่ยอม
เออบ่ยอมดิบ่ได้ขายก็ จุดมันจนจนนี้แหละฮะติดป้ายใหม่เด้อ
โดยค่ะน้อย
อ่าติดป้ายใหม่แล้วก็ติดป้ายใหญ่ๆจะได้ขายไวๆสาธุ นี่มาแต่สปปลาวบ่
แม่นแล้ว
หลงทางอยู่บ่
พามา
บ่ได้ลงรถตู้พามา
อ๋อมาให้ยังไงนี่
มาเปิด
บารมีเห็น
อ๋อมาเปิดโชคเปิดลาภไปที่ลาวแล้วมันเข้าบ่ได้
แม่
อ๋อมันเข้าบ่ได้โอ้โหบ่เป็นหยังคนมันหลาย
แม่
รถก็ติด
เลย
บ่มีบ่อนจอดคนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นพระอาจารย์ก็ย่านเป็นลมแต่ขนาดมาอยู่นี่ก็ปู้คิวพุ่นน่ะเอ้าด้านหลังไหวไหมด้านหลังหิวข้าวหรือเปล่า
แม่
หิวข้าวข้าวด้านหลังไม่พอให้กินนะเออทานอ่ะอ่านี่ก็มาแต่สปปลาวเนาะมาขอพรเรื่องอย่างนี่
มาเปิดโซ่เปิดล่าม
เออค้าขายร่ำรวย
โดย
รวยแล้วอย่าลืมพระอาจารย์ดิ
โดย
ไม่รวยไม่ยอมนะ
ใช่
เออบ่รวยบ่ยอมเด้อนี่เอ้าสาธุ อันนี้มาแต่ไสเนี่ย
มาแต่ลาว
มาแต่ลาวท่าแขกปะโท โอ้หลงทางบ่
ตั้งใจมากตั้งใจมาก
หลงหลงทางอ่ะ มันอาจจะปวดหัว เออถ้าไปหลงผัวคนอื่นเนี่ย ยิ่งวุ่นวาย มากันจากคนอ่ะ
สิบ สิบเอ็ดคน
สิบเอ็ดคนข้างหลังมีสปปลาวมีมาเพิ่มไหม โอ้ปอโตเมื่อนี้คนลาวมาประมาณเกือบพันคน โอ้ นี่ก็ญาติธรรมญาติโยมมาจากสปปลาวมอบพญานาคให้เป็นของขวัญเป็นที่ระลึกทางจิตใจก็มอบให้องค์หนึ่งเพื่อเป็นสิริมงคลเอาไปแล้วต้องรวยเด้ เออบ่รวยบ่ยอมเด้ สาธุอ้าวรวยแล้วรวยอีกเด้อเป็นสิริมงคลอ้าวผู้ชายครับอ่ะเด้อ จับจับอ่ะระวังฮักเด้อ จับอันนี้อ่า อันนี้คือโยมจากสปปลาวมาเป็นเจ้าภาพเสาสองต้น
แม่น
ครั้งก่อนนั้นก็ต้นหนึ่งแล้วครั้งนี้ก็อีกต้นหนึ่งต้นละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เจ้า
เออนี่เราต้องได้ข่าวว่าจะขายที่ดินด้วยเหรอ
แม่น
ขายเท่าไหร่อ่ะ
ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นดอลลาร์
หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นดอลลาร์ถ้าได้นะอันนี้เรา อันนี้จะไปต่างประเทศ
เอื้อยเพิ่นอยู่ต่างประเทศ
อยู่ต่างประเทศหรือจะไปต่างประเทศ
จะไป
เพิ่นจะไปเพิ่นเป็นประจำการนี่เพิ่นเป็นทูต
อ๋อเป็นทูต
สามีสามี
อ๋อสามีเป็นทูตอ้าวเพียงอ้าวรวยๆปังๆนะขอให้ผอมลงอีก เลยมาครั้งก่อนนั้นมาบนเรื่องอะไรอ่ะ
ขายที่
มาบนขายที่
ค่ะ
แล้วเป็นไงได้ขายยัง
ขายแล้วโอนเงินเมื่อวานเรียบร้อย
โอ้โห มามาขอได้แค่เดือนเดียวติดป้ายมากี่เดือนแล้ว
ไม่ได้ติดป้ายเลย
ไม่ได้ติดป้ายเลย ก็คือมาบนเสร็จเรียบร้อยก็ได้ขายปุ๊บ
ใช่มีคนมาจอดที่หน้าที่เลยค่ะ
โอ้โห ฟุกมากเลย อยากให้ฟุกบ่อยๆแบบนี้เนาะ เออนี่
พามาทุกท่านมารับชมความคืบหน้านะครับในการปรับภูมิทัศน์นะครับของวัดป่าดอนบ้านเทือนของเราที่เรา ได้ร่วมบุญกันมาคนละห้าบาทสิบบาทนะครับปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาพระอาจารย์ก็นำมาถวายหลวงปู่หลวงปู่ก็ได้ดำเนินการนำปัจจัยดังกล่าวนะครับที่เราได้ร่วมบุญกันมานี่แหละนะครับ จะมากจะน้อยก็ตามนะครับทุกบาททุกสตางค์ที่พระอาจารย์ท่านพูดเสมอว่าเงินทุกบาททุกสตางค์พระอาจารย์ไม่รับแต่ถวายหลวงปู่เพื่อที่จะพัฒนาวัดให้พวกเราได้มาใช้สอยร่วมกันนะครับวันนี้ก็เป็นมาอัปเดตความคืบหน้าบรรยากาศสดๆนะครับปรับพื้นที่นะครับ เพื่อให้งานใช้งานใช้สอยได้อย่างเต็มพื้นที่เนื่องจากหน้านี้เป็นหน้าฝนนะครับก็ อาจจะมีแฉะเปียกนะครับ บ้างพระอาจารย์พระอาจารย์หลวงปู่ท่านก็ได้สั่งหินนะครับเพื่อที่จะมาถมนะครับเราจะได้ เวลามีวันงานจัดกิจกรรมจัดงานต่างๆหรือมาปฏิบัติธรรมเราก็จะมีที่จอดรถที่กางเต็นท์ต่างๆนะครับเราจะ จะอัปเดตความคืบหน้าไปในตัวด้วยให้พวกเราได้ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญนะครับได้ได้เห็นแล้วก็ปลื้มไปในบุญที่เราได้ร่วมมานะครับ คือภาพแห่งบุญ ยังย้ำเหมือนเดิมปัจจัยทุกบาททุกสตางค์นะครับเราถือว่าได้ร่วมกันพัฒนาวัด นะครับ ไปกับพระอาจารย์นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ ได้ดำเนินการปรับภูมิทัศน์เพื่อที่จะรองรับในวัน วันงานวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวพระอาจารย์น่าจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะมีงานใหญ่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ ครับรับชมบรรยากาศในช่วงนี้กันไปนะครับ นะตรงนี้ก็เป็นจุดที่พระอาจารย์ นะครับ ได้บอกบุญหรือว่าบอกข่าวแห่งบุญแจ้งศรัทธาสาธุชนทุกท่านไปนะครับนี่คือ ห้องปฏิบัติธรรมหรือศาลาปฏิบัติธรรมนะครับที่เราได้ร่วมบุญกันมาคนละห้าบาทสิบบาทร้อยบาทหรือตามกำลังนะครับที่เราได้ร่วมสร้างกันมาไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพเสา หรือเจ้าภาพเอ่อปูนนะครับอันนี้ก็อัปเดตความคืบหน้าให้ทุกท่านได้เห็นนะครับว่าตอนนี้พระอาจารย์สร้างถึงไหนแล้วใกล้เสร็จแล้วหรือยังพระอาจารย์ก็ แจ้งช่างนะครับเพื่อที่จะเร่งมือให้เสร็จแล้วเสร็จทันนะครับในวันงานนะครับ ก็ขออนุญาตพามาอัปเดตความคืบหน้านะครับตอนนี้ก็เริ่มเห็นเค้าโครงแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางต้นเสาเอ้ยก็เริ่มขึ้นแล้ววันนี้นะครับช่วงนี้การก่อสร้างอาจจะ มีความล่าช้าไปบ้างเล็กน้อยเนื่องจากอยู่ในสภาพอากาศที่เรียกว่าฝนตกนะครับโอเคนะครับ